ออกรถ Suzuki Celerio วันนี้ผ่อนหนักทำไมจัดไปคนละครึ่งเลยนะครับ รับดีลสุดพิเศษจาก Suzuki ช่วยผ่อน 50% สูงสุด 20 งวด หรือจะเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน Suzuki ก็จัดให้ รับดีลสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2568 สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th นะครับใครที่ชอบดู YouTube แล้วหงุดหงิดกับโฆษณาขัดจังหวะ อยากใช้ YouTube Premium แต่เห็นราคาแล้วสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องที่นี่เลยครับเกต168 Shop YouTube Premium เริ่มต้นถูกสุดๆ เพียงแค่ 39 บาทเท่านั้นนะครับ แถมยังมี Netflix เริ่มต้นเพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นนะครับ และยังมี Account Premium อีกมากมายที่เกต168 Shop สนใจก็คลิกที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ เรื่องเซอร์ไพรส์ก่อน FA ครับที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเป็นไงบ้างครับพี่เม้งเกินความคาดหมายไหมครับสำหรับคริสตัลพาเลซ
คู่นี้ผมวิเคราะห์ไว้ตอนต้นแล้วว่าผมให้พาเลซชนะนะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าแมนซิตี้เนี่ยซีซั่นนี้เราอะคิดว่าเขาจะกลับมาแต่กลับมาไม่ได้เลยมาได้ไม่กี่เกมเต็มที่ก็ไม่เกิน3เกม5เกมหลังจากที่เขาแย่แล้วนะกลับมาได้3เกม5เกมแล้วก็เป็นอีกมีอยู่ช่วงท้ายที่ชนะ 5-6 นัดรวดโอเคแต่ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่ดีว่ะข้างหลังก็ไม่นิ่งข้างหน้าก็ฮาแลนด์เพิ่งกลับมาก่อนชิงวันนัดเดียวผมเลยคิดว่าพาเลสเนี่ยมันเข้าที่แล้วเข้าที่มาต่อเนื่องแล้วแล้วก็กลาสเนอร์ระบบมันแน่นรับแล้วก็สวนแล้วแมนซิตี้จุดอ่อนคือหลังลายไงผมก็เลยคิดว่า มองยังไงแมนซิตี้เหนือกว่าแต่ว่าผมคิดว่าพาเลสจะชนะได้แต่ก็ไม่ได้ว่าโอกาสเยอะแยะมากมายอะไรแมนซิตี้เป็นต่อเยอะจริงแต่ผมเชื่อลึกๆว่ามันน่าจะมีพลิกล็อกผมก็เลยไม่ได้เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าผมเห็นพาเลสเล่นผมเห็นแมนซิตี้เล่นเนี่ยเราเห็นแมนซิตี้เล่นมาทั้งปีแล้วปีนี้ไม่ดีต่อเนื่อง
แต่ว่าแมนซิตี้อ่ะไอ้ก่อนเจอพาเลซเนี่ยเขาเหมือนกับเขาก็ทิ้งในลีกเหมือนกันนะครับไอ้นัดเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอยู่ดีก็ไป rotation แล้วก็ไปสะดุดมีแบบความรู้สึกว่าน่าจะแบบใส่เต็มไหมเกมนัดชิงเงี้ยในตอนนั้นของพี่เม้งครับก่อนที่พี่เม้งจะเดาผลนะ
คือผมดูยังไงก็คือเขาเตรียมไว้กับเกมนัดชิงนี่แหละอย่างฮาแลนด์เนี่ยมันไม่ได้เล่นเลยเขาก็เลยต้องช่วงหลังเอาลงไปเล่นหน่อยเหมือนกับว่าสร้างความคุ้นชินแต่เราก็เห็นรูปเกมคือมันไม่ต่อเนื่องจริงโอเคละพับสนามบุกโอกาสยิงเยอะตามสไตล์แมนซิตี้แต่ว่ามันไม่เหมือนตอน peak ๆอ่ะดูยังไงก็เดี๋ยวจะได้ประตูแต่พอมาในซีซั่นเนี้ยบุกจริงโอกาสเยอะจริงแต่มันไม่เป็นประตูอ่ะผมว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามันก็รู้สึกแบบนี้นะมันก็เคยพูดนะว่ามันก็เล่นแบบนี้แหละโอกาสขนาดนี้สร้างสรรค์แบบนี้แต่ว่ามันไม่เข้าแล้วก็มาเสียประตู
คืออันนี้อยากถามพี่เมงครับคือปกติอ่ะหลายๆฤดูกาลที่เราดูอ่ะแมนซิตี้เนี่ยจะเป็นทีมที่ไม่กลัวทีมรับลึกชอบด้วยซ้ำคือยังไงก็เดี๋ยวหาวิธีเจาะจนได้แล้วก็พอลูกแรกมาก็ไหลๆเลยนะครับแต่ในฤดูกาลนี้หรือเอาอย่างนั้นล่าสุดที่เจอพาเลสเนี่ยเล่นตั้งรับเนี่ยถึงเขาจะไม่ได้ลึกมากขนาดนั้นก็เหอะนะครับความรู้สึกคือมันดูเจาะไม่ได้แล้วสำหรับผมมองว่าเหมือนเป๊ปฤดูกาลนี้เขาพยายามจะใช้ปีกสองฝั่งเป็นอาวุธหลักจะมีโดกูกับดาวินโยแต่เหมือนกับมันเป็นนักเตะที่เก่งแต่มันไม่ได้มีความพิเศษเหมือนสมัยแมนซิตี้มีเควินเดอบรอยน์หรือแบร์นาโด peak หรือราฮิมสเตอร์ลิงช่วง peak ก็ได้ หรืออย่างฟิลโฟเดนฤดูกาลที่แล้วอ่ะพี่เม้งมองไงบ้างกับตรงนี้ครับทำไมแมนซิตี้ที่ถนัดในการเจอทีมรับลึกอ่ะถึงปีนี้มีปัญหากับการเจอทีมรับลึกครับความเปลี่ยนแปลงมันคืออะไร
เรื่องนี้ผมเคยอธิบายให้ฟังไปแล้วเพราะว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นคนพูดเองผมก็เคยเล่าในช่องนี้อยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เป๊ปบอกว่าเดี๋ยวนี้ทีมในพรีเมียร์ลีกเขาไม่ตั้งรับลึกแล้วก็คุมโซนแล้วเขา man mark man to man คือถึงตัวละขึ้นมาแย่งฟุตบอลโซนด้วยถอยต่ำด้วยและ press ด้วยแย่งฟุตบอลเข้มข้นด้วยมันก็เลยทำให้ยากขึ้นแล้วฟุตบอลแบบเป๊ปเนี่ยตอนหลังเนี่ยคู่ต่อสู้เขารู้แล้วเขารู้ทางเพราะฉะนั้นเป๊ปเนี่ยก็พยายามจะเปลี่ยนลูกเล่นปรับเปลี่ยนแต่ด้วยศักยภาพทีมที่มันไม่ได้อยู่ในช่วง top form แล้วก็ peak นักบอลตัวหลักหายไปเจ็บนักบอลตัวหลักหลายคนไม่ top form โดยลาเช่นเดอบรอยน์ เบร์นาโด กรีลิชใช่ไหมโฟเดนก็ไม่ได้ top form ฮาแลนด์ก็เข้าเข้าออกออกมันก็เลยเป็นเหตุผลรวมๆกันเยอะแต่สาเหตุหลักคือด้วยวิธีการเล่นของทีมในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เขาพร้อมจะสู้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วก็ขนาดกลาสเนอร์จบเกมยังบอกเลยว่าเจอครั้งต่อไปเนี่ยถ้าแมนซิตี้ยังเล่นแบบเดิมอ่ะเขาก็มั่นใจว่าเขายังสู้แมนซิตี้ได้เห็นไหมคือมันไม่ใช่เป็น คำพูดที่มันแบบขี้โม้หรืออะไรไม่ใช่นะคือเรื่องพวกนี้ผมว่าซีซั่นนี้ชัดเจนนะหลายทีมเนี่ยสามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้แล้วก็หลายทีมเนี่ยสร้างปัญหาให้แมนซิตี้ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ฟุตบอลเก่าๆแบบเป๊ปเนี่ยถ้าเขาจะเล่นแบบเดิมอ่ะผมว่าเขาจะประสบปัญหาในซีซั่นหน้าถ้าเขาไม่มีอะไรแปลกใหม่มาหรือว่าคิดค้นอะไรใหม่ๆมาแต่เป๊ปเนี่ยหลายปีเราก็เห็นแล้วว่าเขามีลูกเล่นเยอะปีหน้าเนี่ยเป็นไฮไลท์ว่าเขาจะเอาอะไรมาโชว์เพราะว่าถ้าเขาเล่นแบบเดิมเนี่ยผมว่ามันจะไม่ไหวนะเพราะหลายทีมเขารู้แล้ว
แล้วเกมรุกที่ค่อนข้างฝืดนะครับโอกาสยิงที่น้อยมากผิดปกติธรรมชาติแมนซิตี้ในเกมกับคริสตัลพาเลซพี่เม้งมองไงบ้างครับ
คือฟุตบอลแมนซิตี้ยุคหลังเนี่ยตัวรุกเนี่ยบางคนมันจัดจริงอย่างโดกูเนี่ยมามุชหรือว่าจะเป็นซาวินโยอะไรก็ตามอ่ะแต่ว่ามันเสียการครองบอลง่ายคำว่าเสียการครองบอลง่ายเนี่ยพอจังหวะได้บอลจะได้เสียเข้าไปแล้วติดหรือไม่ได้เนี่ยมันจะโดนสวนพอโดนสวนเขาก็ทิ้งหลังลาย ข้ามมาหลังแบ็กมุมธงแล้วแมนซิตี้ก็ปั่นป่วนแล้วก็เสียประตูแต่ถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยผู้เล่นอย่างที่ผมเอ่ยชื่ออย่างเบร์นาโดอย่างโฟเดนเดอบรอยเกรลิชพวกนี้มันครองบอลเหนียวแล้วมันไม่เสียบอลง่ายจังหวะจะเสียเนี่ยมันครองบอลมันคล่อมบอลมันเรียกฟาวล์ได้ลูกทุ่มได้ฟรีคิกมันไม่ได้ถูกเปลี่ยนรับเป็นรุกบ่อยเหมือนในยุคปัจจุบันนี้นักบอลแมนซิตี้หลายคนเนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมว่ามันยังไม่แน่นอนมันยังไม่คลาสมันยังไม่เหนือขนาดนั้นนี่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยลองไปไล่เรียงแต่ละตัวเนี่ยเราจะเห็นว่าฟุตบอลแมนซิตี้เนี่ยมันครองบอลได้น้อยลงแล้วเสียบอลง่ายขึ้นพอเสียบอลง่ายขึ้นปุ๊บมันก็จะถูกคู่ต่อสู้โจมตีมันแตกต่างจากเมื่อก่อนนะฟุตบอลจะอยู่กับแมนซิตี้ต้องมี60ถ้าบางทีมเนี่ยเหนือกว่าเยอะเนี่ยก็ 70% เลยด้วยซ้ำแต่ฤดูกาลนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอันนี้คือชัดเจนเลย
ทีนี้มันก็มีประเด็นที่เขาถกเถียงกันนะครับคือ การจัดกองกลางคู่กลางมาเป็นแบร์นาโดกับเควินเดอะบอยซึ่งมันไม่ได้มีตัวรับไอ้ตรงเนี้ยพี่เม้งมองไงบ้างครับที่เขาจัดคู่กลางคู่นี้มาทั้งที่มันมีนิโก้กอนซาเลสอยู่มีก็พอใช้ได้อยู่อ่ะ
การจัดตัวผู้เล่นแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ยผมก็มองว่าเขาก็อยากจะเปิดเกมรุกนะผมก็ไม่ได้ไปล้วงลึกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเอาแบร์นาโดมาเล่นกับเดอบรอยแต่แบร์นาโดเนี่ยมันเคยเล่นตัวกลางแบบเนี้ย
อ่า
เราเห็นบ่อยแบร์นาโดเนี่ยเล่นเป็นเบอร์6คู่หรือว่าเล่นกับเบอร์8หรืออะไรต่างๆเราเห็นแบบนี้แต่พอเขาจัดแบบนี้ผมว่ามันเบาไปมันเบาด้วยแบร์นาโดเนี่ยโอเคเคยเล่นแต่เขาต้องมีตัวเล่นด้วยเขาเคยเล่นกับโรดี้ถูกไหมเขาเคยเล่นกับโควาชิชอะไรเงี้ยแต่เป็นเดอบรอยปุ๊บเนี่ยแล้วเดอบรอยสภาพนี้เกมรับเขาไม่ได้ดีนะไม่ได้เด่นอยู่แล้วและในสภาพนี้ด้วยเนี่ยทำให้แบร์นาโดคนเดียวมันเอาไม่อยู่หรอกเพราะฉะนั้นฟุตบอลเนี่ยบุกขึ้นไปพับสนามจริงแต่ว่าเวลาโดนสวนโดนอะไรหรือว่าความเข้มข้นที่จะไปตะปบบอลจังหวะ2เพื่อไปบุกต่อไปแย่งบอลกลับมาเพื่อไปบุกต่อเนี่ยมันขาดตรงนี้ด้วยนะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้แพ้พาเลสนะคือรูปเกมโดยรวมก็ยังมีโอกาสมีอะไรอ่ะแต่ว่ามันก็แลดูว่าแปลกๆนะที่มันไม่มีมิดฟิลด์เบอร์6อาชีพลงไปเล่นทั้งที่มันควรจะใส่ลงไปนะ
อืม แล้วมาที่ฝั่งพาเลซบ้างครับพี่เม้งว่าไงกับการที่เขาเตรียมแท็กติกมารับมือแมนซิตี้เกมนี้ครับ
โอ้ตรงนี้นี่คือชัดเจนเลยเพราะว่าทุกคนคาดการณ์แบบนี้หมดว่าพาเลสรับแน่เพราะเป็นฟุตบอลเล่นเกมใหญ่เล่นกับทีมที่เหนือกว่าเขาจะเล่นทรงนี้แน่เซนเตอร์3ตัวรับ5ตัวมีวิงแบ็กมิดฟิลด์คู่กลางอีก7ตัวและข้างหน้า3ตัวเนี่ยเร็วเปลี่ยนรับเป็นรุกได้เร็วลงไปช่วยกันดีนะแต่เวลาพอตัดบอลได้เนี่ยเอเซ่กับอิสมาลาซาเนี่ยมันจะเคลื่อนที่เร็วมากแล้วมาเตต้าเนี่ยข้อดีเลยคือมันเก็บบอลได้ต่อเกมได้ฟุตบอลเปลี่ยนรับเป็นรุกปุ๊บพุ่งไปที่มาเตต้ามันเอาบอลลงพิงกับเซนเตอร์เล่นจังหวะแรกได้ครองบอลเก็บบอลได้ต่อเกมได้ตรงนี้แหละมันทำให้พาเลสเนี่ยมีจังหวะจากโคนแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนรับเป็นรุกหรือว่าเป็นจังหวะที่อาจจะเปลี่ยนรับเป็นรุกเร็วเลยไม่ได้เนี่ยก็อาจจะดึงเกมช้าครองบอลแย่งมาแล้วสวนไม่ได้ก็ต่อบอลได้อย่างน้อยก็ดึงเวลาให้กองกลางกองหลังเนี่ยมันพักเหนื่อยข้อดีของมาเตต้าตรงนี้คือผมเห็นมาเตต้าเล่นแล้วก็คือไม่อยากจะเปรียบเทียบกับฮอยลุนนะอันนี้คือสิ่งที่ผมจะสื่อให้เห็นว่าศูนย์หน้าเนี่ยอย่างมาเตต้าเนี่ยมันไม่ใช่ระดับท็อปนะมันไม่ใช่เกรด
อืม
A แต่ว่ามันมีคุณสมบัติของเบอร์ 9 ความเป็นศูนย์หน้าคือ first touch เก็บบอลครองบอลต่อเกมสอดขึ้นไปพร้อมยิงประตูแต่ตามศักยภาพเขาคือเขามีเท่านี้เขาไม่ได้เป็นศูนย์หน้าระดับโลกแต่เขาสามารถทำได้เนี่ยถ้าจะสื่อให้เห็นก็คือตรงนี้แหละซึ่งฮอยลุนเนี่ยเราไม่ต้องไปมองว่าเขาอายุน้อยกว่ามาเตต้านะมาเตต้า27เขา20อะไรก็ตามเนี่ยแต่คุณสมบัติคุณต้องมีอ่ะอย่างน้อยๆคุณต้องมีการครองบอลการเก็บบอลการเล่นกับเพื่อนให้เห็นน่ะอันนี้คือข้อแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยลองกลับกันนะสมมุตินะถ้าฮอยลุนเล่นแบบนี้นะอย่างเกมที่เล่นกับเชลซีเนี่ย90นาทีเนี่ยเสียบอล13ครั้งเนี่ยแล้วก็ส่งบอลสำเร็จ11ครั้งเนี่ย ถ้าเปลี่ยนกันเนี่ยเป็นฮอยลุนมายืนแทนมาเตต้าผมว่าความแตกต่างจะเกิดขึ้นชัดเจนเลยฮอยลุนจะกระเสือกกระสนจะเก็บบอลลำบากผมไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครเก่งกว่าใครผมกำลังสื่อให้เห็นว่าคุณสมบัติของศูนย์หน้าเนี่ยที่ควรจะมีเนี่ยมันต้องแบบที่มาเตต้ามีแต่ยืนยันว่าเขาไม่ได้เก่งระดับโลกไม่ได้เก่งแบบว่าเกรด A แต่เขามีสเปคมีคุณสมบัติของศูนย์หน้าซึ่งจำเป็นมาก
แต่ฮอยลุนกับเชลซีนี่ถอดเสื้อคู่ต่อสู้ได้นะครับที่ผมจำได้ฮอยลุนกับเชลซีถอดเสื้อรีวายโควิลไป2รอบใส่นาฬิกาลงไปเล่นด้วยครึ่งหลัง
เนี่ยโอ้โหโดนวิจารณ์เยอะฮอยลุนหนักเลยเกมนั้นน่ะ
ทีนี้ประตูแรกที่พาเลซได้ก็อย่างที่พี่เม้งบอกนะมันก็เกิดจากบอลยาวเนอะแล้วมาเตต้ามันพักได้แล้วกวาดิโอเข้ามาแย่งใช่ไหมแล้วมันเอาไม่อยู่อ่ะกวาดิโอมันเอาไม่อยู่อ่ะ
ใช่ อืม อืม
แล้วมันก็จ่ายออกขวาให้ดานี่มุนยอสนะครับคือจริงๆมันก็เป็นวิธีการเล่น
อืม อืม
basic นะที่ทีมเล็กเล่นกับทีมใหญ่อะบอลยาวมาศูนย์หน้าตัวใหญ่พักบอลแล้วเก็บบอลเสร็จปุ๊บมีตัวเติมมาแล้วก็จ่ายเข้ากลางแล้วก็มีตัวโฉบมายิงใช้ผู้เล่น
ใช่
2-3 คนในการโจมตีแล้วก็มีคนชื่นชมเยอะนะครับดานี่มุนยอสซึ่งเล่นเด่นมากแล้วเป็น man of the match ด้วยนะครับพี่เม้งมองไงกับดานี่มุนยอสในระบบของกลาสเนอร์มั้งครับ
มูนยอสเนี่ยผมก็พูดถึงเป็นระยะนะเวลาเราดูแมนยูเล่นและโดยเฉพาะระบบนี้ด้วยระบบเดียวกับกลาสเนอร์เลยเนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างที่ชัดตรงที่สเปคนักฟุตบอลพาเลสเนี่ยคุณไปไล่11ตัวของกลาสเนอร์ที่ดีที่สุดเนี่ยไล่ง่ายแล้วจัดตัวลงง่ายถ้าเกิดมันฟิตทุกตัวเนี่ยให้จัด11ตัวแรกพาเลสเนี่ยผมว่าแฟนบอลที่ดูพรีเมียร์ลีกดูพาเลสบ่อยๆจัดได้เลย11ตัวเพราะว่าเขาไม่มีอะไรซับซ้อนเขาไม่เอาคนถนัดซ้ายไปเล่นวิงขวาคนถนัดขวาเล่นวิงซ้ายเขาไม่เอาคนที่เดี๋ยวเล่นเบอร์10เดี๋ยวถอยมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเดี๋ยวเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางเดี๋ยวเล่นเบอร์10เขาจะไม่ทำแบบนั้นยกเว้นว่านักบอลเขาเจ็บเยอะจริง3ตัว4ตัวโอเคเขาจำเป็นต้องทำแต่ถ้านักบอลเขาพร้อมๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำหรือแม้กระทั่งตัวหลักเขาเจ็บเขาก็ยังมีตัวอื่นที่ลงไปเล่นแทนเขาจะไม่ฝืนอันนี้คือข้อดีของกลาสเนอร์ที่จัดวางตัวลงตามสเปคตามคุณสมบัติความถนัดเนี่ยพอมันลงไปปุ๊บมันถนัดเล่นตำแหน่งนี้มันเล่นตำแหน่งนี้ได้ดีที่สุดมันก็จะโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดของมันออกมาอย่างบูนยอสเนี่ยความแข็งแรงความแข็งแกร่งการแย่งฟุตบอลขึ้นลงเปิดบอลแอสซิสต์เข้าไปยิงประตูแม้กระทั่งเข้าไปหม่งประตูสิ่งที่ผมพูดเนี่ยบูนยอสทำให้เห็นทั้งซีซั่นนะมันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเล่นดีนัดชิงแล้วเรามาอวยนะใครดูพาเลซจะรู้ว่ามูนยอสขึ้นด้านขวาเนี่ยโอ้โหอันตรายถ้าครอสจากซ้ายไปเนี่ยเดี๋ยวเสาสองมูนยอสเข้ามามงเข้ามายิงไกลหรือมันจะแอสซิสต์เองอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือสเปคที่ตรงเป๊ะเลย
อ่ะมีนักเตะคนหนึ่งนะครับที่โดดเด่นมากอดีตนักเตะแมนยูด้วยดีนเฮนเดอร์สันโอ้โห super save ยับเลยนะครับแถมเซฟจุดโทษแมนซิตี้ได้ด้วยมองไงกับดีนเฮนเดอร์สันครับรวมถึงจังหวะปัญหาด้วยที่เขาออกมาปัดบอลนอกกรอบเขตโทษแล้วผู้ตัดสินไม่ได้ให้ใบแดงโดยที่มองว่าแบบทิศทางของบอลไม่ได้จะเป็นการยิงประตูแต่ถ้าเรามองแบบ
อืม อืม อืม
make sense น่ะก็กองหน้ามันก็ต้องแตะออกก่อนเพื่อจะไปยิงอยู่แล้วถูกไหมแต่เขาตัดสินเลยซึ่งโดนวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับมองไงกับช็อตนี้แล้วก็ฟอร์มของดีนเฮนเดอร์สันครับ
อืม คือผมมองว่าดีนเฮนเดอร์สันน่ะมันโตขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญนะผู้รักษาประตูเนี่ย พอยิ่งอายุมากเนี่ยเยอะขึ้นเนี่ยความเก๋ามันจะช่วยได้เยอะการยืนตำแหน่งความนิ่งตอนนี้เขาอายุ28แล้วเขาขึ้นชั้นน่ะมาหลายปีมากร่วม10ปีละเล่นหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เล่นชุดใหญ่แมนยูเยอะแต่ว่าเขาก็ตะเวนไปเล่นทีมนั้นทีมนี้เนี่ย ขึ้นชั้นมาประสบการณ์เนี่ยมันเก็บสะสมมาได้พอสมควรแล้วแล้วก็ผมว่าเขาพัฒนาขึ้นอย่างเกมกับแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างชัดลูกที่น่าโดนแม่งไม่โดนเว้ยเหลือเชื่อส่วนจังหวะนั้นผมว่ามันเป็นจังหวะฟุตบอลนะมันก็พูดยากเหมือนกัน
มันควรต้องแดงไหมครับที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วด้วยเหตุผลน่ะคือแบบเขาบอกว่าที่ไม่ให้แดงเพราะว่ามันไม่เป็น professional foul เพราะว่าบอลมันไม่ได้จังหวะฮาแลนด์จะไปยิงทิศทางบอลเหมือนกับแตะออกไปด้านข้างอย่างเงี้ยแต่คือตามหลักความจริงมันก็คือแตะออกไปด้านข้างเพื่อจะยิงอยู่ดีไหมแตะหลบผู้รักษาประตูอะไรเงี้ย
ก็มองได้นะ
แล้วการเซฟจุดโทษลูกนั้นของเฮนเดอร์สันนะครับที่เซฟมามูดซึ่งเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเฮ้ยทำไมให้มามูดเป็นคนยิงซึ่งมันควรจะต้องเป็นฮาแลนด์ไหมมือหนึ่งแล้วนัดชิงด้วยนะครับเนี่ย
ผมก็งงนะอันเนี้ยแต่ผมยังไม่ได้ไปตามข่าวว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ให้ฮาแลนด์ยิงวะ
ข่าวเขาบอกว่าฮาแลนด์ปฏิเสธยิงก็เลยให้มามูดยิงซึ่งมันก็เฮ้ยแบบฮาแลนด์มันก็น่าจะมีความมั่นใจนะครับหรือว่าโอเคถ้าฮาแลนด์ยิงไม่ต้องเป็นเดอะบอยเป็นอะไรพวกนี้ไหมซึ่งมามูดมันก็เป็นนักเตะที่ไม่ได้มีประสบการณ์นัดชิงอะไรเยอะแยะนะครับมาจากแฟรงก์เฟิร์ตอะไรเงี้ยก็เลยงงเหมือนกันและยิงไม่ดีด้วยลูกนั้นบวกกับดีนเฮนเดอร์สันก็เซฟได้ยอดเยี่ยมด้วยแต่ไอ้ลูกที่ออกมาปัดบอลพี่เม้งมองว่าส่วนตัวพี่เม้งคิดว่าถ้าพี่เม้งเป็นผู้ตัดสินจะให้แดงไหมครับหรือว่าโอเคเหลืองได้
คือไอ้จังหวะแบบเนี้ยมันพูดยากว่ะบางทีแม่งก็ให้บางทีแม่งก็ไม่ให้จริงๆอ่ะมันให้ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เดอบรอยมันเดี่ยวมาแล้วอ่ะแต่ทีนี้มันจะไปมองมุมอื่นมุมไกลมุมใกล้มุมรวมอะไรของมันอีกอ่ะเพราะจังหวะนั้น มันชัดอ่ะใช่ไหมพูดตรงอ่ะ
เราตั้งใจปัดด้วยนะครับ โอเคอ่ะครึ่งหลังก็ยังเหมือนเดิมนะแมนซิตี้ก็ดูดีขึ้นแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เกือบโดนเม็ด2ด้วยนะครับดีที่ล้ำหน้าไปก่อนคือมันดูแบบแก้เกมไม่ได้มันดูหมดมุกจริงๆนะแล้วที่เซอร์ไพรส์คือเขาเปลี่ยนตัวนะครับเอาคลาวดิโอเอเชเวลี่ลงมาแทนมามูชโดยที่ ไม่ได้ใช้แจ็คกิลิชพวกเนี้ยหรือแบบอย่างตำแหน่งแบ็คขวาวันนี้ก็ใช้อาคันจี้ไม่ได้ใช้มาเทียสนูเนที่หลังๆใช้ประจำเงี้ยพี่เม้งมองไงบ้างครับกับอยู่ดีๆคือให้โอกาสเด็กก่อนในเกมสำคัญที่สกอร์ตามหลังแทนที่จะใช้แจ็คกิลิชมองว่ากิลิชหมดอนาคตหรือยังครับกับแมนซิตี้
แจ็คเกรลิชเนี่ยมีข่าวว่ามันอาจจะถูกปล่อยออกไปด้วยนะคือผมว่าถ้าแจ็คเกรลิชสภาพร่างกายแบบนี้ฟอร์มแบบนี้เนี่ยผมว่าประโยชน์ต่อทีมแมนซิตี้น้อยแล้วนะน้อยลงเพราะว่าปกติแจ็คเกรลิชมันไม่ใช่ตัวรุกที่มันปรูดปราดด้วยอ่ะ speed ต้น speed ยาวอ่ะยิ่งสภาพร่างกายมันไม่พร้อมแล้วก็ฟอร์มไม่ดีเนี่ยผมว่ามันจะล้าสมัยแล้วลงมามันก็จะได้แต่ครองบอล เลาะและซ้ายไปขวาแล้วก็เรียกฟาวล์แต่มันจะหลบหรือมันจะกินตัวมันจะลำบากแล้วเพราะร่างกายมันไม่ peak แล้วผมว่ามีโอกาสเหมือนกันนะแจ็คเกรลิชที่จะถูกผลัดใบออกไปพูดอย่างนี้ดีกว่า
การที่เขาไม่ใช้ในนัดสำคัญแบบนี้ก็เหมือนเป็นสัญญาณไหมครับพี่เม้งหรือว่าก็ปกติ
ใช่ก็คือผมมองว่าเป๊ปเนี่ยนะการเปลี่ยนตัวน้อยเนี่ยนะเป็นเรื่องปกติเลยนะบางนัดเนี่ยมันไม่เปลี่ยนนะมีบางนัดมันเปลี่ยนตัวเดียวอย่างนัดเนี่ยมันเปลี่ยน3ตัวมันจะไม่เปลี่ยนมันก็คาอยู่อย่างเงี้ยคือเป๊ปเนี่ยมันเวลาวางแผนมาแล้วนะตามความคิดผมเนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจว่าแผนนี้แหละแล้วก็เขาก็จะใช้ตัวอยู่ประมาณนี้เขาจะไม่แบบพลิกโผแบบเปลี่ยนทีละ3หรือว่าเปลี่ยนครบ5ตัวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ขยับตรงนู้นตรงนี้มากมายผมว่าเป๊ปเนี่ยมันเก็บรายละเอียดมาหมดแล้วแล้วมันมั่นใจว่าแบบเนี้ยเอาอยู่เปลี่ยนตัวไปแล้วประมาณนี้แต่ว่าลูกทีมทำไม่ได้หลายครั้งนะบ่อยครั้งที่ผมเห็นแบบเนี้ยวิธีเล่นเขายังเหมือนเดิมอย่างเกมกับพาเลสเนี่ยตัวรุกเต็มเลยนะต่อบอลได้เจาะเข้าไปได้มีโอกาสยิงได้โอเค
อ่า อืม อืม
เฮนเดอร์สันเซฟเนี่ยผมคิดว่าเป๊ปมันก็คิดว่ามันก็มาโอเคครบแล้วอ่ะเจาะได้มีตัวสอดเข้าไปยิงได้โอกาสยิงแต่มันไม่เข้าในมุมมองของเป๊ปในมุมมองของโค้ชเนี่ยเขาอาจจะมองแบบนี้ก็ได้แต่ในมุมมองแฟนบอลเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยแม่งน่าเอาเกรียลิชลงไปตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นอันนี้มันเป็นความแตกต่างระหว่างมุมมองของเป๊ป
อืม
กวาร์ดิโอลาซึ่งเป็นโค้ชไงกับแฟนบอลเราไม่สามารถที่จะไปเสนอแนะหรือว่าไปเปลี่ยนอะไรของเขาเนี่ยเพราะว่าผมดูจากโอกาสมันก็ยังเยอะอยู่นะแต่มันไม่ได้จุดนึงเนี่ยคือคุณภาพไงคุณภาพของโดกูคุณภาพของซาวินโยมามุชมันยังเทียบไม่ได้กับในยุคที่แบร์นาโดเกรลิชโฟเดนหรือแม้กระทั่งมาเลสตอนที่มัน
อืม
top form ต่างกันลิบลับเลยพวกนี้ปราดเปรียวจริงว่องไวจริงแต่ว่าความแน่นอนมีน้อยซาวินโยมามุชโดกูเนี่ยพอเราอธิบายถึงไอ้ชุดก่อนที่มันเนียบและมันเนียนเนี่ยชัดเจนเลย
อืม โอเคนะครับก็ครึ่งหลังทด10 นาทีก็ถือว่าเยอะเกินเหมือนกันนะสำหรับความคิดผม <laughs> เพราะไม่น่าหยุดนานขนาดนั้นนะครับมีโอเคมีอดัมวอร์ตันน็อกไปอะไรบ้างก็จริงแต่มันไม่น่าถึง10 นาทีแต่สุดท้ายก็เจาะไม่ได้นะครับแล้วก็พาเลซก็เป็นแชมป์ในรอบโอ้โห80 ปีเลยอ่ะอยากถามพี่เม้งความรู้สึกพี่เม้งกับโอลิเวอร์กาสเนอร์ครับซึ่งเขาก็ทำได้ดีมาโดยตลอดนะเส้นทางอาชีพตั้งแต่ทำโวบวกไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกออกจากโวบวกไปทำแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นแชมป์ยูโรปาลีกจนมาทำทีมแบบคริสตัลพาเลซให้เป็นแชมป์ FA Cup ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้มองไงกับโค้ชคนนี้มั้งครับโอลิเวอร์กาสเนอร์
ผมดูกลาสเนอร์โปรไฟล์ไล่เรียงมาเราก็รู้จักเราเคยเห็นฟุตบอลเขาทำมาแล้วบุนเดสลีกาเนี่ยตั้งแต่โวล์ฟบวกอะไรมาในบุนเดสลีกาเนี่ยทุกคนรู้จักกลาสเนอร์ดีแล้วนอกจากแชมป์ยูโรปาลีกกับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยปีต่อมาเขาชิงเดฟเบโพคาวนะแต่เขาแพ้ไลป์ซิกแล้วก็มาอยู่พาเลสมาครึ่งซีซั่นด้วยใหม่ๆก็ตั้งลำแต่ก็ใช้เวลาไม่นานไอ้ระบบเนี้ยตั้งลำแป๊บเดียวเองพาเลสเครื่องติดเลยนะแล้วก็อยู่รอดในซีซั่นแรกที่เขามาจนมาถึงซีซั่นนี้ผมก็พูดถึงเป็นระยะนะโดยเฉพาะช่วงแรกโอ้โหผลงานมันตกเยอะ
อ่า
ตกเยอะจนคิดว่าเฮ้ยจะไหวไหมที่มันตกเยอะเนี่ยก็คือเขาขายโจคิมอันเดอร์เซนไงให้ฟูแล่มเขาปล่อยไอ
อ่า ไมเคิลโอลิเซ่ด้วย
โอลิเซ่ไปบาเยิร์นแล้วมาเตต้ามันไปเล่นโอลิมปิกให้ฝรั่งเศสกลับมาช้า3ตัวหลักมันหายไปเนี่ยผมว่ามันมีผลมีส่วนแล้วอดัมวอร์ตันมันไม่ต่อเนื่องด้วยมันก็เลยส่งผลอยู่พอสมควรเลยแต่พอเขาปรับจูนเข้าที่แล้วอ่ะได้สมดุลแล้วอ่ะ
อ่า
ทีเนี้ยเริ่มติดเครื่องแล้วโดยเฉพาะครึ่งซีซั่นหลังพอจบครึ่งซีซั่นแรกโอเค ในช่วงแย่ๆเนี่ยเขาประคองตัวได้พอเขากลับมาครบแล้วแล้วก็ได้11ตัวแรกที่ดีที่สุดแล้วทีเนี้ยพาเลซมันก็ต่อเนื่องแล้วต่อเนื่องตามศักยภาพนักบอลคือศักยภาพนักบอลเขาประมาณเนี้ยไม่ได้เกรด A บางตัวเกรด C ด้วยซ้ำแต่ด้วยวิธีเล่นที่ดีเนี่ยระบบการเล่นเนี่ยพูดไปพูดมาก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบกับรูเบน อโมริมเพราะมันเป็นระบบเดียวกันเลยแต่คุณภาพนักบอลเนี่ยบอกตรงว่าพาเลซมันจะดีกว่าแมนยูได้ยังไงเราอย่าไปมองว่านักบอลแมนยูไม่ขี้เกียจทัศนคติไม่ดีอะไรต่างๆนะเราเปรียบเทียบแค่ว่านักบอลพาเลซกับนักบอลแมนยู1 2กลาสเนอร์ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อครึ่งกลางๆซีซั่นที่แล้วถูกไหมซีซั่นนี้เต็มตัวเราไม่ได้เปรียบเทียบกับอโมริมว่ากลาสเนอร์เก่งกว่าดีกว่าอโมริมเขาเพิ่งมาเองเขามากลางซีซั่นมาช่วงต้นๆผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจแต่ผมอยากจะสื่อให้เห็นว่าด้วยความที่จะต้องมาปรับตัวเหมือนกันแล้วก็คุณภาพนักบอลเนี่ยแมนยูก็ไม่ได้ด้อยกว่าพาเลสแต่ทำไมเราติดตั้งหรืออะไรเนี่ยมันนานแต่กลาสเนอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเห็นเขาเล่นแต่ละนัดแล้วเนี่ยเรารู้ว่าฟุตบอลเขาจะเล่นแบบนี้จังหวะจากคนแบบนี้บางคนอาจจะบอกว่าพาเลสเนี่ยเวลามันแพ้ 3-4 เกมเนี่ยมันไม่กดดันมันไม่มีคนให้ความสำคัญตรงนี้ผมเข้าใจอย่างอโมริมพอแพ้สัก2เกมมึงก็อยู่ยากแล้วอันนี้ผมเข้าใจแต่เรากำลังสื่อให้เห็นถึงการสแกนผู้เล่นแล้วก็ลงไปเล่นน่ะวิธีเล่นเนี่ยเอางี้ดีกว่าสื่อวิธีเล่นว่าของกลาสเนอร์เนี่ยมันดูแล้วมันมีที่มาที่ไปรับก็รับแน่นมีจังหวะจากโคนลูกตั้งเตะมีจังหวะเปลี่ยนรับเป็นรุกอะไรต่างๆไม่ได้เปรียบเทียบแบบทั้งหมดนะมันชวนให้เราคิดไงว่าฟุตบอลในระบบเดียวกันผู้เล่นก็ไม่ได้เก่งกว่าเนี่ยแต่เขาติดตั้งได้เร็ว
อืม โอ้โหด้วยผลงานแบบเนี้ยกราฟขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับกราฟเนอร์พี่เมงคิดว่าจะอยู่พาเลทนานไหมครับหรือจะใกล้แล้วใกล้ไปทีมใหญ่กว่านี้แล้ว
ผมคิดว่ากลาสเนอร์เนี่ยจะมีโอกาสไปอยู่ทีมที่ใหญ่กว่าพาเลสในพรีเมียร์ลีกผมมองไปถึงอย่างทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์นะถ้าคุณต้องการโค้ชที่เป็นคนรุ่นใหม่ไม่ใช่โค้ชรุ่นเก่าอย่างมูรินโญ่คอนเต้หรือไอ้พวกนี้ไม่นับนะกลาสเนอร์เนี่ยถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยผมว่าเขาทันสมัยแล้วท็อตแนมฮอสเปอร์น่าจะชอบโค้ชแบบนี้ด้วยผมคิดว่ากลาสเนอร์กับสเปอร์เนี่ยมันก็ดูเหมาะสมนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะว่าถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยอย่างวิลล่าเนี่ยผมว่าเขาไม่เปลี่ยนเอมิลี่หรอกเชลซีน่าสนใจนะถ้ามาเลสกาไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาจะถูกเปลี่ยนตัวไหมนิวคาสเซิลผมว่าเอ็ดดี้ฮาวยังไงก็อยู่ต่อเพราะเขาได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถ้าเขาได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะผมว่าเขาได้อยู่ต่อแน่อาร์เซนอลอาร์เตต้าเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเขาได้ไปต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ท็อตแนมฮอสเปอร์กับเชลซีนะถ้ากลาสเนอร์มีโอกาสที่จะขยับนะหรือไม่งั้นเขาอาจจะไปทีมอื่นหรือไปเยอรมันทีมที่
อืม อืม
ใหญ่กว่าที่เขาเคยคุมผมเชื่อว่าพาเลซจะเล็กกว่าเขาแล้วตอนเนี้ย
ยืดหยุ่นด้วยนะครับเล่นได้ทั้งหลัง3หลัง4ด้วยตอนทำวอลบวกนี่ 4-2-3-1 นะครับอย่างเจ๋งเลยพาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับศูนย์หน้าคู่ใจการ์เนอร์นี่วาวเวคคอร์นะตอนนั้นยิงกระจายนะครับก็ถือว่าอนาคตกราฟพุ่งเป็นเส้นตรงเลยนะครับโอลิเวอร์การ์เนอร์นี่ต่อเนื่องจริงๆนะครับ